เผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาช่อง CHANAWAN นี่วันนี้ผมจะเปิดนะครับ นี่ครับพี่สวัสดีครับ ช่อง CHANAWAN หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ ช่องใหญ่ที่สุดในบ้านกวด
โอ้
ใหญ่ที่สุดคือใคร เรานี่แหละ
ทำก่อนอยู่
ฮะ
ทำก่อนคนอื่นอยู่ค่ะ
ครับ มีมีกี่ซับครับ
ห้าแสนกว่า
อ๋อห้าแสนกว่า ถ้านั้นก็จะเป็นพี่พศแล้วแหละ ช่องลูกชายหรือเปล่า
โอ้ยมัน
คนเขาดัง
มันขยับขึ้นได้ด้วยเลยขยับขึ้นขยับลง
ล้านฝา มันขึ้นตามแรงดันน้ำหรือเปล่าพี่
เออ
นะ
เออ
ถ้าน้ำนิดเดียวมันก็พ่นลงต่ำๆก็คือแบบว่าสาดไกลกับสาดใกล้อย่างนี้แหละ เอาแล้ว เงาะเงาะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ถ้าเราเอาช่างเหี่ยวลงไปนี่ ผมว่าร้องไห้ว่ะ
นี่ช่างเอ๋วจะไม่แก่จริงๆใช่ไหม
ทำไมไม่เอารถแค่เดี๋ยวลงเนี่ย
พี่เอาเขาจะให้เรากิ้งจากนี่ไปนู่น แข่งกัน
ตรงนี้ก็มีสนามแข่งอะไร
กิ้ง นอนกิ้งนี่แหละ
เปตองไง เนี่ยโยนโยนเปตองไง
ตอนนี้ทีมงานเรากำลังจะเดินทางเข้างาน
ของไม่เพิ่นล่ะแกะกล่องขึ้น
วันนี้แดดแดดเปรี้ยงแน่นอนเสีย
ผมผมขอให้แดดดีกว่าฝน
อ่ะถือร่มมาด้วยเหรอ
ใช่ กลัวฝนตก
ถือลิคูด้วย
เอาไหมลิโคคนละครึ่งไหมพี่จิ๋วถือช่วยหน่อย ดูผมหน่อยสงสารผมหน่อย
อืม
เออ
ไม่หยังคือกินกาแฟมาหอดอันนี้
เอามันตามันสิบ่มื่นเลยดินี่
วันนี้ขอให้บรรยากาศแบบแบบนี้
มีโดรนด้วย มีโดรนด้วย
ถ้าเป็นวันบรรยากาศแบบนี้ ผมว่ากล้องภาพอะไรออกมาสวยหมด เขียวและเลื่อ
เดี๋ยวละเรือเป็น
คูโบต้าฟาร์มเนี่ยเขาจะอยู่ตรงเขาเนินเชิเขาเรียกว่าเชิงเขาเลยเนาะแถวนี้เนาะเชิงเขาเลย
ไม่มีเขาเป็นลูกๆลูกๆเลยเนี่ย
ไม่แต่เนี่ยขับรถ
<laughs> นี่ไง มันเป็นของใครของมันเนาะอู้แต่เขาลูกนี้รกมากเลยอะคือลักษณะคือสมบูรณ์มากเลยเนี่ย
ตอนนี้มีสถานที่เที่ยวใหม่
ข้างหน้า
น่าจะเป็นเขาลูกเนี่ยครับ ตอนนี้กำลังดังใน
นี่นะที่มีวัดพระพุทธรูปนะ
ใช่ ข้างนู้นอันนู้น
กินนู่นกับเจ๊จ้ะ
อันยอดนู้น
เอาอะไรดักดักเจมนะ
เอาอันนี้ก็ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปรียบเทียบกับเขาไง
แรงๆที่เสีย ยังไม่พอใจอีก <laughs> สายเหินจริงๆ
นอนหลับไหมเมื่อคืนพี่วุฒิ
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันอีก
ไม่รู้ว่าเขาจะจัดเกมอะไรให้เราแบบไหนนะเขาสงสัยจะให้ขุดสาคนละลูก
แข่งกัน
ขุดสาคนละลูกเลยไหม
ผมว่าน่าจะขุดดิน
เขารอเขารอมาคุยซะให้
<laughs> เขาหลอกว่าขุดสายเจม
ไม่พาแฟนมาด้วยพี่
เออ
ทำงานครับ
โอ้ย
อยู่
ร้านเปิดวันนี้
ทำงานอะไรวะ
อยู่ใกล้ๆเองพี่จิ๋ว
ร้านเปิด วันนี้ร้านเปิด
วันเสาร์ตัว เอ้ยนี่วันอะไรวันศุกร์เหรอ
วันเสาร์
วันนี้ร้านเปิด
เอ้าแล้วทำไมรถตู้เราไม่ได้เข้ามาในเนี้ย
เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับโอ้สิบช่องไหมพี่
นี่ครับ
เนี่ยมาสิบช่องนะ
ก็น่าจะเกินแหละ ผมว่าเพราะว่าของแถมมาเยอะเลย อย่างพี่พศก็มา อย่าง อ่า เจ๊จ๋าครูนินเจ๊แอม
รุ่นไหนนี่รถขุดรุ่นไหน
เออนั่นนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครนี่
เอา FC เราไง มารอรับใครครับพี่
พนักงานคูต้าครับ
อ๋อ วิ่งให้พนักงานคูโบต้านี่เหรอ ก็นี่ไงก็คงจะถ่ายทำอยู่นี่แหละ ลงมาลงมา ลงมาดูลงมาดู ครับครับขอบคุณครับ อันนี้รถเราเองหรือว่าเราขับให้บริษัท
รถเช่าครับ
เดี๋ยวเรามาดูกล้องที่
นี่มาดูกล้องผมหน่อย
พี่ CHANAWAN ใช้
กำลังสอนช่างทีมงานช่างครับ เปิดปิดตัวนี้
อ๋อให้ถือให้ถือ
ครับให้ทายให้
เนี่ยผมชอบที่มันมีไวเลสนี่แหละ
เปิดปิดตรงนี้แล้วครับพอเสร็จแล้วกดหมุนนี่
เนี่ยผมลองถือดูซิว่ามันหนักไหมพี่กล้องพวกนี้
ฟังก็เลย นักอยู่ครับหนักนัก
โอ้ถ้าจะไลฟ์ทั้งวันอย่างเงี้ย ผมขอคุกเข่าดีกว่า จริง ๆ
เอาโทรศัพท์ดีกว่าเนาะ
แค่สิบนาทีก็หมอบแล้วเนี่ย หนักมาก มันมันจะมีพวกหนึ่งที่มีสะเอ่อสะค้ำตรงเอวขึ้นมาเป็นฐาน
โอ้ยอันนั้นมันใหญ่โพด
อ๋อ
อันนี้
หรือว่าสะพายสักอย่าง
อันนี้ใช้มาสี่ปีแล้ว ก็เลยใช้มันต่อทนดี
อืม
ซื้อนานนะครับ
กล้องพวกนี้นะครับ ข้อดีก็คือมันมี wireless ผมไปซื้อ GoPro
ไว้เหล็กมาเสียบนี่นี่นะเสียบไม่ได้มันนักก็เลยเอามาใส่ด้านข้าง
ไปซื้อ GoPro อุตส่าห์ว่ามันจะมี wireless ให้เชื่อมต่อไม่ได้เลย GoPro
GoPro GoPro
Max อะ
Go อ๋อ GoPro Max ไม่ได้ GoPro ธรรมดาจะใช้อีกตัวหนึ่งเอามาเสียบ มันจะมีสาย USB สามจุดห้า
ใช่ ไอเราซื้อก็เพราะกะว่าอย่างนั้นแหละ
เขารอเขารอเราแล้วเนี่ยคือ
นะครับ เขาไม่ได้ถามหาเราด้วยซ้ำ
เออเขากำลังเตรียมไอ้นั่นเขาอยู่ไอ้
เขารอเรา
product ของเขาอยู่
มันเราเราเป็นประธานไง
เขาคุ้มเนาะ
เวลา เวลาอัดก็กดตัวนี้นะ
จ้างห้าช่องแต่มาอีกห้าช่องอะ สุดยอดเลย
เอาพี่ลองเปิดไมค์
อย่างสมมุติว่า สมมุติว่าจ้างพี่วุฒิเนาะแล้วผมก็ขอมากับพี่วุฒิเราอยากจะมาเห็นใช่ไหมเขาก็ได้เปรียบตรงนี้เนาะ
ไม่ไม่มีโอกาสได้มา
โอ้ไม่ได้เข้ามาหรอก ผมพูดตรงไม่ได้เข้ามา ตัวนี้จะเป็นรถขุดที่เราจะต้องนำเสนอนะครับ ตัวนี้คูโบต้าคูโบต้าฟาร์ม ผมไม่ได้อ่านสคริปต์เลยนะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
U สิบเจ็ดขีดสามคิสหรือว่า หรือว่าเราต้อง
แม่นแม่นแล้ว
อ๋อคิส
แม่นแล้ว
น้ำหนักปฏิบัติการ
รับนี่ไปด้วย
อ๋อ ที่
ข้อมูลสินค้า
ที่ส่งให้ในไลน์นะ เราต้องอ่านต้องต้องท่องหรือเปล่า
บอบอต้องบอต้องอันนี้ให้ไว้เป็นแบบเผื่อพี่จะไปทำคงทำคลิปไง
อ่านเฉยๆ อันนี้เราจะมาดู
อ่าพี่เอาน้องสาวดำซิ่ง
เหมือนเรามาดูเขาแข่งม้าแข่งอะไรกันอะ
บอบอพี่เนี่ยแหละแข่ง อันนี้ข้อมูลสินค้าค่ะ
ดูพี่ชุดไลฟ์สดเขากล้องไลฟ์สดน่ะ นั่นแหละชุดไลฟ์สด มือกล้องมืออาชีพ เดี๋ยวผมขอดูก่อน พี่นั่นน่ะ ของแท้มืออาชีพไลฟ์สดใช่ไหม
นี่ก็ไลฟ์สด
มันเป็นกล้องตัวใหญ่ที่มี wireless wireless ทั้งหมดสี่ตัวเลยนั่นน่ะ จะบอกให้เลยนะเพราะพวกผมไม่เคยใช้ wireless นะแต่อาจจะตะโกนหน่อยเสียงแตกแน่นอน เพราะว่าคนที่ใช้ wireless ประจำเขาจะพูดเบาๆเนาะ
เพราะมันอยู่กับตัวเรา
เอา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 แล้วทำไมมันไม่เลี้ยวไปตามเนี่ย ต้องเอะ
ตั้งขึ้นตั้งขึ้น
เออ ตัวเองยังไม่เปิด
ไหนครับกดยังไงอ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
เออทำยังไงเราถึงจะมีวาสนาใช้อย่างนี้นะ
อันนี้เราลองใช้ดูก่อน
ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินซื้อนะ ใช้ไม่เป็น <laughs> ใช้ไม่เป็น เอองะงะชัดดีไหมโอ้อย่างชัดอะเหมือนเหมือนจริงเหมือนตาเราดูเลยอะ
น่ารักอะเนาะ
ผมบอกได้เลย ทีมงานคูโบต้าจ้างเราได้คุ้มมาก หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่หกเจ็ดแปดสิบช่องอะที่มา
เขาไลฟ์สดเขาเขาไลฟ์สดเขาใช่นั่นเลยนะ
นั่นแหละไลฟ์สด
ไอ้นั่น ไว้ wireless ไอ้ตัวนั้นด้วยแหละ wireless ส่งวิดีโอโดยเฉพาะ
ส่งส่งเข้าไปในไอไอตัวรับสัญญาณไลฟ์สดนะนะกล้องตัวนี้มันไลฟ์สดได้ดิผมเห็นในรายการไอ้ที่
อ่า มันมันจะส่งตัวนั้นนะไอ้ที่สองเสาใช่ไหมปกติมันจะใช้สาย
ดำดำ อ๋อ
HDMI ยาวๆนะตัวนี้เขาเอาไร้สายแล้วแต่มันแพงอยู่หลายหมื่นเหมือนกันไอ้ตัวนั้น
ใช่ใช่ ชุดนี้นะ ผมตีให้เลยแสนกว่าบาท
ไม่ใช่แท้แล้วสองสามแสนแล้ว
เออ เฉพาะขาเนี่ยก็หลายหมื่นแล้วเนี่ย ขากล้องอะ่ะ
นี่มันต้องต้องกดกดยังไม่กด
เดี๋ยวผมขออนุญาตพาลงไปดูกล้องกล้องอ่าตัวถ่าย
เมื่อกี้มันจะอยู่ตรงนี้
ขอบคุณครับ คุณขวัญคนสวย
โว้ยเขินเลยอ่ะ ไม่สวยอ่ะ
เกือบเอาน้ำทิ้งซะแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ขนาดน้ำไม่
ใช่
มาครบหมดเลยค่ะเนี่ยหนูเอา
อ้าวใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรก
พี่ TopTap คนแรกเลยค่ะ
วายให้พี่เหี่ยวซะ <laughs> ให้พี่เหี่ยวนำร่องก่อนอ่า เราจับไม้สั้นไม้ยาวไหมว่าใครจะเป็นคนแรก เนี่ย ผมอยากลงไปถ่ายทำไอ้นี้มากเลย ผมสนใจมากเลยกล้องอ่ะ มันเขาไลฟ์สดเลยนะเนี่ย
อ่า
แต่มันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนไหม
โอ้ของเขามืออาชีพ
ของเรามันทำได้
ในกล้องกับตัวกล้องอ่ะ
ไลฟ์ไลฟ์สดมันมันไม่ได้บันทึกเท่าไหร่
พี่ท็อป ท็อป
มันไม่ไม่ร้อนอ่ะ
ของผมก็ทำได้
ไม่ร้อน
อย่าว่ามันดูดสัญญาณดิ แล้วมันจะร้อนดิโทรศัพท์ผมนี่ไม่ได้ไม่ถึงสิบนาที
แสดงว่าตัวนี้มันใช้ทั้ง
ผม
wireless ทั้ง
ทั้งกล้องทั้งอะไรทุกอย่างทั้งแบต
อ่าทุกอย่าง แต่ตัวนั้นอ่ะ
มันแยก
มันแยก
ตัวดูดสัญญาณก็แยกออก
ใช่จะอ่านข้อมูล
ก็นั่นแหละเขาจะให้ใครลงไปแสดงก่อน
เดี๋ยวยืนนั่ง
ผมบอกเลยนะ คุณขวัญคุณเพชร ผมไม่ค่อยถนัด control นี้เลยอะ
อันนี้ control อะไร
control Cat
เหรอ ใครขนาด control แคท
control ซ้ายขวา ของผมถนัด control นี้
ไม่ไม่เกี่ยวครับ เขามาอย่างนี้คุณไม่ต้องเปลี่ยนครับ
ไม่ไม่
นั่นแหละเพิ่นได้แล้วมันขับ control นี้ได้ ลองเป็นคุณขับไม่ได้ดิ
ไม่สนเลยอ่ะอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้
นี่นี่นี่
ให้ดูรอบหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวสอนรอบหนึ่ง
ผมได้อยู่พอได้อยู่ พอได้อยู่
อย่าไปเชื่อแก แกเป็นเซียนไมโคร
ถ่อมตัวพี่ท็อปแท็บอะ
เจ้านี่สมมากฮะ
ไม่แต่ผมไม่ถนัดยิง
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว คุณแพ้ก็คือแพ้ดิ เออ คุณจะมาอะไรตรงถนัดอะไร
ใช่ แต่เนี่ย
ถ้าได้ค่าตัวหลายกว่า
ไม่
เออ เจ้านั่นนะ
แค่ออกตัวช่างเอี่ยวก็ชนะแล้วเพราะว่าช่างช่างเอี่ยวนี่ขับ control นี้
พี่เอี่ยวถนัดไหม
ถนัด
ผมได้หมดถ้าสดชื่นครับ
นี่ปา
คนแรกเลยนะ
ด
ก็คนแรกนะ
ดินด่วนก่อน
เจ้านั่นละ
ดินด่วนก่อน ผมดูเชิงเขาก่อนรู้ครับ
ดินด่วนคือพี่วุฒิจะให้พี่วุฒิ
ครับ
ครับ
พี่วุฒิก่อน
ก่อนเหรอ
อ่าพี่วุฒิก่อน
อ่ะพี่
อ่า พี่วุฒิถนัด
ครับ
งั้นพี่ท็อปแท็บ
ชัวร์แน่นอนแต่ว่าวันออกงานเขาขอ
ทีหลังนะรอลุ้นนะ
ต่อพี่วุฒิก็ได้
ดูเงินที่หน่อยเพราะว่าต้องใช้เติมน้ำมัน
อย่างนี้แล้วกัน พี่ไม่เขียนตรงนี้คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่หนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวหนู
ก็เพราะว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เจอกันที่สุรินทร์เนอร์ไอ้ตรงปั๊มปตทอะ
ตอนนี้กำลังเตรียมงานกันครับ
อ่ะเดี๋ยวขอ ขอห้าคนหน่อยครับไหนพี่
อ่าบอล โรบินสัน
พี่
คนที่เป็นคนขับค่ะ
น้องน้ำฝน
พี่ครับคนที่เป็นคนขับ มีมีคนแรกคือพี่อะไรครับ
นู่น เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันวันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะ
ส่งตัวแทนได้ไหมเนี่ย
พี่วุฒิ
โทรไป confirm
พี่วุฒิค่ะ
พี่วูดนะครับอ่า
เขาอีกทีนึง
พี่วูดคนที่สองคือ
เนาะ เดี๋ยวจะโทรไป confirm อีกทีนึงว่าวันนี้วันนี้เจอกันตรงนี้
ท็อปท็อป toptap
พี่ TopTap
ตรงนี้นะ
ไม่ก็ไม่อันนี้เดี๋ยวเขียนชื่อไว้
ผมบอกเขาแล้วครับ
คนที่สามคือ
ครับ
พี่เนี่ยค่ะพี่นิรันดร์
ครับครับครับนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงวันอาทิตย์ตอนเช้าเดี๋ยวผมโทรบอกแจ้งอีกทีหนึ่ง
พี่นิรันดร์ คนที่สี่
น้องน้ำฝนค่ะ
น้องน้ำฝน
น้ำฝนอ่ะ
คนสวย
สวย
แล้วก็
คนที่ห้า
พี่เอี่ยว
นั่นน่ะนั่นแหละ
เหมือนยืนไปเลือกปลาเอาไปย่างกินอ่ะ
โอ้โหนี่พวกหนูต้องเป็นปลาป่ะอยู่ข้างล่างเนี่ย
โอเค
ไม่ใช่
เออ
เลือกเอาตัวนี้เอาตัวนี้
พอจีก็ต้องเอาเรื่องก็ตะบา
เดี๋ยวขอ
โอ้ย
พี่ๆทั้งห้าคนที่จะขับมานั่งตรงนี้นะครับเรียงกันหน่อยมันจะได้ไม่ต้องตะโกน
นี่ก็ต้องจุงกีหน่อยที่ลำโพงตัวนาเนาะ
ขอน้องน้ำฝนอ๋อพี่
พี่วูด TopTap นิรันดร์ ครับน้ำน้ำฝนเดียว
ครับ เอาตามคิวเลยไหม
ไม่เป็นไรครับนี่แค่นั่งนั่งนั่งเฉยๆ
อันนี้ใครเรียกชื่อมาตรงก่อนเนาะ
The Beef The Beef
พี่นั่งตรงนี้ก็ได้คนที่นั่งอยู่แถวเนี้ย
อ่ะอ่ะพี่ไปนั่งแถวนู้น
อ่าพี่เอี่ยวกับพี่ฝนมานั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
อ้าวอะไรอ่ะ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
เดี๋ยว
เอาโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
โอเคห้าคน
สิ่งที่เราสิ่งที่เราจะทำนะครับ ก็จะแบ่งกัน
เอาถือไว้ถือไว้
เป็นทำทีละคนทีละคนทีละคน
ฟัง
แต่อันแรกเลยอ่ะที่เราจะถ่ายด้วยกันเนี่ยก็คือถ่ายโปรไฟล์ห้าคนเรียง
ถ่ายเปิดตัว
ถ่ายเปิดตัวนะครับ ก็เหมือนกับภาพมันจะประมาณว่าเรียงมาจากซ้ายไปขวาปุ๊บแล้วก็มาอยู่คนที่หนึ่งปุ๊บคนที่สองเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็จะตัดเป็นตามคลิปของแต่ละคน ซึ่งจะมีจะมีการแข่งของแต่ละคนอยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นดังนั้นนั้นเราจะถ่ายเปิดตัว การเปิดตัวก็คือถ่ายมาก็เหมือนเดินมาเท่ๆถ้าพี่เคยดูหนังมนุษย์อวกาศ ใส่ชุดยานอวกาศเดินมาเท่ๆอาจจะ act ท่าเลยเดี๋ยวจะให้ผู้กำกับเขาสั่งไปนะครับ แล้วก็ภาพกล้องมันก็จะ pan ไป
เอาเหมือนเวลา
pan มา
เอาเหมือนเวลาที่
เอาผู้สาว
ทำ
เรื่อง
เดิน
ไม่เหลือ
กันนั่นแหละ
ทั้งหมด เดินทั้งหมดห้าครั้ง แต่ว่าอาจจะอาจจะมากอาจจะหลาย take เพราะว่าพี่มีพี่มี
อ๋ออะไรเทค อืม
ห้า
ต้องเอา
อุ้ยมี
ห้าคน
รอเลย
แต่คนช่วย
นะครับ
เอาจน
ๆกล้อง
เหมือนตอนผมโฆษณาไปดิ
นะครับ
กล้องช่วยมาก
โอ้
เอ
take แล้ว take อีกจน
อ
โห
จนตานี่แบบ
โอ้ยถ้าผ่านงาน
โอ้ยงาน
เธอ
โฆษณาอย่างนี้สบายแล้ว
เยอะงานเยอะอย่างนี้
พี่พี่คะ อันนี้พี่
อย่างนี้สบาย
สบายมาก
พี่เจมส์นะคะ เป็น ไม่เป็น
ไม่โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ พี่แบงค์เป็นผู้กำกับ
นะฮะแล้วก็แล้วก็เดี๋ยว พอถ่ายห้าคนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีแต่ละคนก็จะโดนดึงไปทำงานอินฟลูเอนเซอร์ฝั่งนู้นว่ากันไป ส่วนคนที่ไม่ได้โดนดึงเนี่ย
ใช่ไปถ่าย
ก็จะมาเริ่มทำภารกิจ ภารกิจก็คือขับรถคันนี้ผ่านด่านสามด่านนี่นี่พอรู้บ้างแล้วนะว่าเป็นยังไง ด่านด่านที่หนึ่งเนี่ยก็คือพิสูจน์ความคล่องตัวฟืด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 ด่านที่สองไอความสามารถในการทำงาน เนี่ยขับมาคล่องตัวปุ๊บลอด
ใช่รอดที่แคบ
คือเวลา
อุโมงค์
รอดที่แคบ
ว้าว
เวลาขับอาจจะหลายรอบหน่อยนะครับ
ปึ๊บปึ๊บ
เพราะว่าต้องจะจะปล่อยน่าจะประมาณสาม
เอาให้คล่องที่สุด
ไม่ใช่ยิ้ม
รอบอ่า
เพื่อคลิปที่ลงใน
แดดมันแยงตา
ใช่ใช่สวยที่สุด
ช่องพี่จะเป็นคลิปที่ดีมาก มันจะเหนื่อยนิดนึง
ปล่อยขับฟรีจริงรอบนึง แล้วก็เจาะรายละเอียดรอบนึง
อ่าฮะ
แล้วก็อีกรอบคือบินโดรน
บินโดรน
อุ้ยเสื้อขาว
ครับ ก็คือ ก็คือ
เรามาเราคุ้มนะ
ก็คือรอพอแต่ละคนดึง
นู่นอยู่นู่นเต็มเลย
เรามาถ่ายนี่ให้เรามาแสดง
ไปปุ๊บ คนที่ไม่ได้ไป
เราไม่ต้องถ่ายใช่ไหม
อีเวนต์ตรงนู้นก็จะมาทำตรงนี้ให้เสร็จนะครับ
อันนี้ไม่ต้องถ่าย ถ่าย
จริงการถ่ายทำของแต่ละคนก็จะมีหนึ่งก็คือพูดก่อน
ถ่าย
พูดก่อนว่าเฮ้ยผมไม่กลัวหรอกครับสู้อยู่แล้วแต่ละคนก็คิด
วิศวกรด้วยนะ
wording มาเลย ขึ้นรถขับ ขับเสร็จปุ๊บเหมือนกับจับเวลากติกานี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหมภายในสิบนาทีใช่ไหม
จับเวลาก็คือเดินคล่องตัวเนี่ยเนาะไปอย่างนี้เนาะ
ใช่มันจะมีทั้งหมดสามฐานหลัก
ใช่ครับ
ๆ เลยก็อันแรกห้องตัวฐานนี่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 ปุ๊บ เสร็จไปลอดอุโมงค์ขนแท็ก
แสดงว่าขับคนละเที่ยว
อุโมงค์เสร็จปุ๊บออกไปเปลี่ยนหัวเขาจะเอาเหล็กปอปลามาใส่
แล้วก็ไปตัดต่อรวมกันเนาะ
แล้วก็ใส่ท่อ
ยกท่อ
อืมสิเมื่อกี้จับเลยขอจับ
ยกท่อลงหลุมที่มีไว้ให้
อือฮึ
เสร็จแล้วก็ไปถึงไอ้ตรงป้ายนั้นตักดินข้ามป้าย
อือฮึ
เสร็จแล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นรถกระบะเนี่ย
อ๋อนะข้ามป้ายตรงนู้นน่ะ
อ๋อขับขึ้นรถกระบะเนี่ยนะ
เออตักข้ามกระบะเสร็จก็ข้ามป้ายเสร็จใช่ไหมแล้วก็มาขับรถขึ้นกระบะ เขาจะปักเข็มไว้ที่หัวบุ้งกีแล้ว
ข้ามป้ายนี่ประมาณกี่ตับ
สามตัก
สิบสามตัก
สามตับ
เออสามตัก แล้วพอขึ้นบุ้งกีมาเนี่ยไอ้ขึ้นรถกระบะเนี่ย มีเข็มที่บุ้งกีมาเจาะ ลูกโป่งลูกโป่งแตก
อ๋อ นั่นลูกโป่ง
จบเวลา
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนสาธิตให้ดู
เดี๋ยว มีคนสาธิตกำลังจะถาม
อ่า
มีมีคนสาธิตให้ดู
เดี๋ยวมีสาธิตให้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตก็ลองเราลองลองนั้นไปเลย เสร็จปุ๊บก็ใช่พี่ปาล์มครับ
โอ้พี่ปาล์ม
แล้วก็
ไปเที่ยวไทยอะนะ
เราก็จะเหมือนกับว่าถ่ายสัมภาษณ์
ทำอะไร
หนึ่งคือถ่ายเมนก่อนจับเวลาแข่งจริงเลย ภายในสิบสิบนาทีเนี่ย พวกพวกพี่ทั้งสามทำได้หรือเปล่า อันที่หนึ่งนี่คือตั้งใจทำงานหรือตั้งใจแข่งเลยใครชนะ วัดกันที่การแข่งรอบแรก พวกผมก็จะจด สมมติว่ารอบแรกอะน้องน้ำฝนขับปุ๊บแล้วเข้าเกียร์แล้วเกียร์หลุดสมมตินะ take สองเนี่ยการแข่งครั้งที่สองอ่ะน้ำฝนก็ต้องทำ act act acting เหมือนกับให้เกียร์หลุดเหมือนครั้งแรก
ไม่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 ต้องไปกังวลเรื่องพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
แต่พวกเนี้ยพี่จดไว้ พี่จะจดไว้
คืออารมณ์ที่เล่นนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสมากผมอยากเออผมอยากให้มัน
อืม
ไม่ต้องดึงหน้ามาก
สนุกสนานเออไม่ได้
ไม่ต้องดึง
เออ
ไม่ต้องดึง
ผมจะมี GoPro เก็บหน้าตา
ชิว จับ ไปอะไร
ใช่
จับได้ react แบบ
ไปเลย
บางคนดึงหน้าแบบ
ผม
อ่า
ใส่ไม่เป็นอย่างเงี้ยเนาะเราธรรมชาติเรา
ใช่
ใช่
เราถ่ายกัน
ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกังวล
ธรรมชาติเรา โอ้ยแบบ
เพียงแต่ว่า
acting เยอะ
เพียงแต่ว่าพวกเนี้ยสิ่งพวกเนี้ยมันจะเป็นพี่จะจดไว้ว่าเออน้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพื่อจะมาใส่ลงไปในสคริปต์นะครับ เวลาถ่ายภาพกว้าง
ๆแต่สุดท้ายผมทำซีนแหละครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียส
อ่า ภาพกว้างอาจจะแบบเฮ้ยน้องเขย่าตัวเขย่าตัวหน่อยเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาก็ทำภาพให้ประมาณนี้ ส่วนครั้งที่สามเนี่ยขับไปเรื่อยๆเลยเหมือนเดินรอบหนึ่งเพราะว่าเราบินสูงบินโดรนเราใช้คัดเป็นบางคัดอยู่แล้วนะครับ ทุกคนจะทำอย่างนี้เหมือนกันคนละรอบคนละรอบ หลังจากทำกิจกรรมเสร็จปุ๊บก็จะมานั่งสัมภาษณ์สัมภาษณ์แล้วคือเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่พี่ขับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเพื่อที่จะมาตัดสลับ ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่แต่ละคนต้องทำ
อ๋อทำแล้วก็มานั่งตัดสลับสัมภาษณ์
ใช่
เหมือนรายการเขาทำอ่ะ
ใช่
มีคำถามมาถาม
ใช่ ประมาณนี้ครับ
ผมเคยให้น้องๆในนั้นไปสัมภาษณ์อยู่รังสิตคือเขาจะให้เรานั่งสัมภาษณ์ยาวแล้วก็ตัดสลับตอนทำงานแล้วก็คุยไปด้วย
ใช่
แล้วก็ตัดมาหาเราแล้วก็ตัดไปทาง
ก็สิมาถือกองเองซะสิจะเอาคอนโทรลใดจะละ
ก็ประเด็นประเด็นสัมภาษณ์ก็เหมือนเนี้ยผมจะถามว่าเป็นไงคล่องตัวไหมทำไมใช้ง่ายไหมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวขอ เซฟ เดี๋ยวขอห้าคนมาเปิดตัวก่อน
ใช่
อ่า หน้าผมทุกคนสวยหล่อยัง
งั้นตอนนี้
อ่าเดี๋ยวให้เวลาเซตหน้าผม
ไม่ต้องเซตอะไรมากดิบๆเลยอะ
พี่เอ๋ไม่ยอมไปโกนหนวด
น้ำฝนสวยสุดเลย
วิคือวางสัน
เนี่ยผู้ชายล้วนเลยหนูต้องเด่นนะหรือพี่อยากจะสวยสุด
มีลิฟต์ไหมมีลิฟต์ไหม
อ่ะ
อ่ะปะ
เอาลิฟต์ปัญหาคือเนี่ย ตอนขึ้นรถเนี่ยโอ้ให้เราทำเสียงมากเลยขึ้นรถนี่รถมีสิทธิ์พังนะเนี่ย แล้วก็ไปแหย่ลูกโป่งตรงรถด้วย
เอา พังก็ช่างหรอกขอให้เรา
แล้วถ้าเกิดพี่เอางองอปึ้งเลยเงี้ย
งองอเปิ้ล หัวกะว่าเขารูปลง
ผมนี่แหละ control ไม่ถนัดเลยมันงองอแล้วก็ปึ้งเลยแหละ.